ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
ก็ต้องผู้ใหญ่บ้านเลย
เฟมิลี่นะคะ มาแล้วพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะมาแล้วชาวบ้านสรศรีนำโดยผู้ใหญ่ปาน นำชาวบ้านมากางเต็นท์แล้ว นี่นะคะโอ้ยวันนี้ผู้ใหญ่ทำไมแต่งตัวหล่อจังเลย โอ้โห
ยังพันแห่งแล้วครับ
จ้า
<laughs> ยัง
ลองให้ฟังเลย
จ้า
ครับ
เพื่อนก็มากางเต็นท์นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะนำทีมนะชาวบ้านนะคะที่น่ารักมานะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเอาน้ำเสิร์ฟเนาะเดี๋ยวเพิ่นรอสักพักหนึ่งก่อน
น้ำในถังนี่เด้มีอยู่
จ้ะมีเพิ่นแช่เยอะเลย
น้ำเย็นในถัง
จ้ะ นะคะ
ลุงช่างกับทีมชาวอิน
ลุงช่างก็เดินมาพอดีเลยนะคะทานข้าวอิ่มแล้ว
เอ้าบ่แล้วจัด
สามีก็ยังโทรหากัน
สเลย
เห็นดิเพิ่งจะโผล่มาก็เลยเห็น
อ๋อ <laughs>
เราก็เก็บยาอยู่เนาะ
เราอยู่
อ๋อเมื่อกี้บ่าวมือโทรหาลุงช่างบ่ อ๋อลุงช่างเดินมาพอดี
ว่าแต่เราโทร
กลางบ่ถือใจเพิ่นมันก็เครียดได้
อ๋อจ้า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 
หน้าไผแล้ว
<laughs> เออ
ฮะ หน้าผู้ใดเหรอ
อ่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ชาวบ้านสรศรีน่ารักมากเพราะว่าเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ทุกงาน
ทุกงานเลย <laughs> นะทุกงานน่ารักมากเลยนะคะจ้ะ
เต็นท์สองหลังสองหลัง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนเนาะ ไม่แน่นะลุงอาจจะให้บ่าวมืดไปชงกาแฟ
น้ำเย็น
ชงน้ำนะคะ
บ่น้ำในทางบ่มีบ่
น้ำในถังมีอยู่แม่นบ่
ขวดไง
หมอขวดใหญ่อ๋อ
กินบ่เบิดก็ไปแช่ไว้คือเก่าตัวไปขวด เต็นท์สองหลังนะคะ FC นะคะก็เริ่ม
โอ้เต็นท์สองหลัง
แล้วนะคะ
เพราะว่าเราเคยบอก
เมื่อวานนี้มันแดดวันนี้
FC แล้วต้องมีเต็นท์สองหลังแน่นอน น่ารักมากๆเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็นำทีมมากันเลยนะ
พระสงฆ์ที่ตั้งของพระสงฆ์อยู่ตรงไหนเนาะเต็นท์
พระสงฆ์อยู่ศาลาตัว
มาพี่มากางเต็นท์
กางเต็นท์ก็ค่อนข้างที่เป็นงานหนักนะ
หนักแล้วเหล็ก
มันเป็นเหล็กนะคะ FC ค่ะ อ๋อนี่นะ FC นะเออนะ แมน เออเพิ่นก็มักเนาะ เวลาเฮ็ดงานเพิ่นก็จะ ม่วนๆเด้ เมื่อวานก็มี ชาวบ้านนะคะสรศรีนะคะ นางรำนะก็มาผูกผ้าเนาะ นี่ค่ะ มาผูกผ้าเรียบร้อยแล้ว จีบผ้านะนี่ค่ะ เรียบร้อย
เริ่มเลยนะคะมาถึง
เอา
กลางเลยนะคะ
นะกลางแล้วกลางแล้วเราโอ้โหเราต้องลุกก่อนเนาะ กลางด้านหน้าศาลานะหนึ่งเต็นท์ มาแล้ว นางรำมาแล้ว บ้านสรศรีนะมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ นะคะ
ตัวดึงพลังตัว
วันนี้จีบผ้าต่อใช่ไหมคะ จีบผ้าต่อใช่ไหมคะ สวัสดีจ้าน้องนิดสวัสดีค่ะ
สวย
จ้าโอ้ยขอบพระคุณมากค่ะที่ชมนะคะจ้าวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันเนาะ
สาธุสาธุ
เอ
บารมีองค์ปู่นะ
ค่ะค่ะค่ะจ้า ขอบารมีองค์ปู่นะวันนี้ อันนี้ก็จะมีการจัดเตรียมแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่กระถางนะคะ นะพระนะคะ ทั้งหมดก็มีห้าเขาเรียกว่าอะไรนะห้ารูปบอก ห้ารูปนะคะ พระ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีอะไรมานำเสนออีกแล้วพี่น้องนะคะจ้ะโอ้
กระเป๋าตังค่ะ
กระเป๋าตังค์สวยๆนะคะ กระเป๋าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ
อันนี้ฟ้ายังไม่เสร็จนะคะ
ฟ้ายังไม่เสร็จ
FC ท่านใดที่สนใจต้องการนะสั่งผลิตภัณฑ์ให้แอดแอนก็ติดต่อนิตยาได้นะคะ
ฝากของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
ฝากของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะใบเท่าไหร่คะ
อันนี้ไซส์ M 350 ค่ะ
ค่ะ
นี่ไซส์ L 400 บาทนะคะไม่รวมค่าส่งนะค่าส่ง
โอ้โห ค่ะ
FC จ่ายเองนะคะ
อ๋อไม่รวมค่าส่งนะอันนั้นกระเป๋าอะไรคะสวยจัง
ใส่ตังค่ะ
โอ้กระเป๋าใส่เงินล้าน
ใส่
เดี๋ยวกระเป๋าใส่อะไรคะผู้ใหญ่
กระเป๋าใส่เงินล้านครับเย็นนี้แล้วครับเงินล้านเย็นนี้แล้วครับ
ไอ
ใช่ไหมพี่แดง
เย็นนี้เราจะแบกเงินล้านเนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะค่ะ อ่ะกางเต็นท์แล้วมาถึงเพิ่นก็กางเต็นท์เลยค่ะจ้ะน่ารักมากเลยนะคะทีมงานบ้านสรศรีนะคะจ้ะมีงานอะไรก็มาร่วมด้วยนะนำพาโดย ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ปานนะมีแม่บ้านก็มานะของเพิ่นเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้อยู่สิเลิศน่ะ นู่นพี่นวัดมาแล้วพี่นวัดมา อ่ะเดี๋ยว เต็นท์แรกก็กางแป๊บเดียวเองนะพี่น้องพรึบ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  ไวมากเลยนะ มัวแต่คุยกับนางรำปุ๊บหันมาเต็นท์จะกางแล้วพี่น้อง ไวขนาดเลยค่ะพี่น้องไวขนาด โอ้เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับพ่อ
แอนช่วยฝากด้วย
ฮะ
ผ้าขาวผ้าฟ้า
อยู่สิเลย
เรายาวไปอย่างนี้เหรอ
ย าว
ยาวไปทางนู้นได้ไหม มันต้องเอาหลังไป
เต็นท์แรกก็กำลังจะกางแล้วนะคะ
เราจะไปอย่างนี้เหรอ
ไม่เราไปตรงนี้
น้ำเย็นๆอยู่ในถังเด้อค่ะนิด
วางขวางเลยก็ได้
น้ำเย็นๆอยู่ในถังเด้อ
เราตั้ง
จ้าจ้า
เอาอย่างนี้ก็ได้เอานู่นก็ได้ สองตัวได้อยู่
นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ
เอาตรงนั่งข้างบนนี้
พระนั่งอยู่นี่ พระนั่งยาวมาแค่นี้แหละ
เอานั่งรอบหัวมือก็ได้
กะไว้
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะ เต็นท์เอาเต็นท์จะกางแล้วครับพี่น้องจะได้หนึ่งเต็นท์แล้วหนึ่งหลังแล้วพี่น้อง จะได้หนึ่งหลังแล้วจะได้หนึ่งหลังแล้ว เนี่ยค่ะหน้าร้านก็กำลังขัดปูนกันอยู่นะคะ นี่นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ